สวัสดีครับช่อง YouTube อดุลชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มาดูไก่หนุ่มๆพี่น้องไก่หนุ่มๆกำลังช่ำไว้น้อง กำลังช่ำไว้ อยู่ด้านในพี่น้องช่ำไว้ด้านใน ตรงนี้เป็นไก่สาวไก่เล็ก ไก่รุ่นสี่ห้าเดือน แม่สาวก็มี หลายอยู่พี่น้องแม่สาว ไก่รุ่นห้าหกเดือนกำลังช่ำไว้พี่น้องประมาณ หลายอยู่พี่น้องเป็นสิบนั่นแหละ มันมีแต่ไก่สาว ไก่แม่สาวไก่ไม้พี่น้องนี่ ไก่สาว นี่ไก่สาวนี่ไก่ไม้พี่น้อง ไก่สาว ตรงนี้ไก่ไม้ ไก่ไม้พี่น้องนี่นี่ ไก่รุ่นสี่ถึงห้าเดือนพี่น้อง รุ่นสี่เดือนถึงห้าเดือนพี่น้อง ยังเหลืออยู่พี่น้อง ที่ห้องคนถามมาว่า ไก่นมยังเหลือป่ะพี่น้อง ช่วงนี้ไก่นมเจ็ดแปดเดือน แปดเก้าเดือน ได้เวิร์ดเลยเด้อพี่น้องเด้อได้ทำการติดไปหมดแล้ว ต้องไปรออีกประมาณปีใหม่พี่น้องปีใหม่อีกประมาณสามเดือนพี่น้องปีใหม่แล้วจะเปิดแบงอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้กำลังช่ำใหม่พี่น้อง ช่ำอยู่ด้านในพี่น้องอยู่ด้านในไปแล้วพี่น้องทั้ง ช่ำไปด้านใน ถ้าใจบ่รักเฮ็ดบ่ได้แล้วพี่น้องใจรักอยู่กับไก่ตลอด นอนอยู่นี่แหละพี่น้อง นอนนอนอยู่ด้านในนี่แหละ แล้วก็ทำไปด้านใน แล้วก็ทำความสะอาด ทุกมือพี่น้องทำความ อันนี้เป็นไก่นม ไก่นมก็ยังด้านในแต่เรื่องนี้จะเป็นไก่สาว รุ่นสี่ห้าเดือน มาปล่อยใช้กันได้หรอ นี่นี่ เจ็บขานั่น รุ่นนี่รุ่นนี่ รุ่นรุ่นนี่สี่ห้าเดือน นี่สี่ห้าเดือน ไปตั้งคน เฮ้ย สี่ห้าเดือนพี่น้อง รุ่นสามสามสี่เดือนสี่เดือนนี่มากพี่น้องพี่ รุ่นสี่เดือน นี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกพม่าแข้งหน้าด้วยพี่น้องแล้วเนี่ยแม่นเบิดเป็นลูกพม่าแข้งหน้าพี่น้อง รุ่นสี่เดือนพี่น้องเนี่ย สี่ถึงห้าเดือนเลยพี่น้อง รุ่นสี่ถึงห้าเดือนเริ่ม เริ่มสี่ ที่เริ่มหัดขันแล้วพี่น้อง สี่เดือนสี่ห้าเดือน เริ่มสิป้อสู้กันแล้วได้พี่น้อง เป็นไก่นม นี่สิได้จับขังแล้วพี่น้อง ที่ไว้สิได้ขังแล้วเริ่มไล่กันแม่แล้วสิจับขังแล้ว ตัวนี้ก็เหลือแต่พ่อพันธุ์ตัว พันตัวหลักพ่อพันธุ์ตัวเดียวพี่น้อง ที่อยู่นี่ ได้เลยนะครับ พ่อพันธุ์เราตัวเดียวพี่น้องแล้วขอมาก่อน ไหวในจังไหว การบุญไหว้นี่ใช่ไหม เขาก็ได้เขานี่ก็ ต้องซื้อมาได้พี่น้อง เราให้ข้าวเม็ดสั้นพี่น้อง ให้เขาเม็ดสั้นพี่น้องเม็ดสั้นเม็ดยาว โลนึงก็หลายบาทด้วยพี่น้อง ข้าวเม็ดสั้นกิโล หลายตังค์อยู่พี่น้อง ตัวนี้ลูกเจี๊ยบๆเนี่ย ลูกลูกพ่อพันธุ์ตัวใหม่พี่น้องพ่อพันธุ์ตัวนี้แหละพี่น้อง นี่แหละพ่อพันธุ์ตัวนี้แหละพี่น้อง พ่อพันธุ์ตัวนี้แหละเนี่ย ฝากติดตามด้วยพี่น้อง ตอนนี้เป็นพม่าพม่าหน้าข้างพี่น้อง หน้าข้างจะสิเป็นยังไงหรอกพี่น้อง ยังไม่รู้ผมรอเห็นไงก่อน แต่ว่าแม่นี่เห็นมาเนี่ย หัวหน้าพลาดพี่น้อง คิดว่าไม่น่าพลาด ตรงนี้เป็นชุดของ ของเจ้าพวกยมทูตพี่น้อง แม่เดียวกันเจ้ายมทูต ตัวนี้สิมีสีตัวนี้สีออกเป็นทั้ง สีออกหนาข้างเนี่ย หนาข้างหลายตัวนี้ แข้งหน้าหน้าข้างกันเนาะ พอพันธุ์เป็น สี มาล่อ แต่ได้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็ได้พี่น้องเด้อไปเจอกันอีพีหน้าพี่น้อง